มาแล้ว <laughs> เป็นยังไง ผลงานนั้นหนวดนะครับนะ นี่คือผลงานจากบ่อเสี่ยกุ๋ยนะครับเร็วๆนี้จะเปิดบ่อนะครับ สวัสดีวัยรุ่นนะครับจากคลิปที่แล้วนะที่น้าหนวดได้ทำการโปรโมทนะครับ บ่อตกกุ้งของเสี่ยกุ๋ยนะที่เราจะทำการเปิดบ่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นจำนวน1บ่อนะก็เดี๋ยวเราจะทดลองกับบ่อนี้แหละนะครับเดี๋ยววันนี้น้าหนวดจะลองมาดูว่า ถ้าเราเนี่ยจะลองเทสบ่อก่อนนะครับว่า ปริมาณกุ้งที่มีเนี่ย300กิโลกรัมต่อ1บ่อเนี่ยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่300กิโลกรัมตลอดไปนะต่อ1บ่อบางทีมันอาจจะเยอะกว่านี้นะครับโดยการลงจริงๆมันอาจจะเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะลองเทสดูว่าการตกกุ้งของเราเนี่ย ผลทดสอบมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเอาเดี๋ยวไปลองดูกันเลยไปครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูนะว่าที่เราจะลองเทสเนี่ยนะเป็นยังไงบ้างนะครับไปลุย ใช่ไหม
อืม
เอ้ยลองดูดิ ลงไปยังเนี่ย
อาหารหมดแล้วโดนกินแน่
แต่ครั้นี้ ลองดูนะมันเป็นยังไง ก็วิธีการปั้นก็คือเหยื่อเราใช้แค่เอาตรงนะเราไม่อยากโกหกกัน ก็ใช้อาหารกุ้งเนี่ยแหละหรือไม่ก็ไฮเกรดนั่นแหละนะครับเนี่ยก็ปั้นเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยตุ้มๆแค่นี้ลองดูก่อนนะครับแล้วหนวดเองก็ไม่มั่นใจว่าที่นี่กินอะไรนะอย่างน้อยมันต้องกินอาหารกุ้งหรอวะ ลองดู วางเลย
นวดตรงกลางอ่ะแก
ฮะ
ได้
ได้ไหม
อืม
กิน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 
กระดาษบอกแล้ว
กิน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 
<laughs> แล้วจะตกได้เปล่า <laughs> ไม่ใช่เบ็ดมาหรือเปล่าอ่ะอาจารย์บอกหายแล้วเราก็สวกมาแล้ว
เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยกูมันกินว่ะ เฮีย ไอ้ชิบหายแล้วกู จะได้แดกมึงไหมเนี่ยโอ้ยตายแล้ว
ก็เขาถึงต้องใช้ไอ้หัวใจไก่ไงหมักไก่เนี่ย
นะเสกุยเขาบอกว่าบางทีเราอาจจะต้องใช้หัวใจไก่นะเพราะว่าบางทีอาหารกุ้งเนี่ยมัน
อืม มันดึงไปเลย
เหลวเกินไปเนาะ
เออ
มันเหลวเกินไปที่
ใช้โดยตรงมันเหลวเกินไป
จะปั้นให้มันกินนะครับ นั่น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 
นะเออ
มันกินนั่นน่ะเอ้าอุ้ยเกือบได้ <laughs>
<laughs>
เอ้ยสนุกเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาได้เว้ยได้เว้ย
เออ
ถ้าได้เหยื่อดีๆนะ
เออ
เฮ้ยถ้าได้เหยื่อดีโอเคนะ
บอกถ้าหัวใจไก่แล้วหมักอะ มันมีกลิ่นอ่ะอังบอกว่าหัวใจไก่หมักไว้คืนหนึ่ง หัวใจไก่หมักไก่แน่ไว้คืนหนึ่ง
จริงอ่ะ ใช่ไหม
อืม
เอาได้นะ
แล้วพวกเนี้ยพวกไอ้ปลาป่นอ่ะมันจะซึมเข้าไปในหัวใจไก่จะเป็นกลิ่นไอ้นี่แหละ
นี่นะ อันนี้เสียเขาบอกนะเว้ยเขาบอกก่อนนะว่า ถ้าหัวใจไก่นะหมักกับพวกไฮเกรดหรือว่าอาหารกุ้งนะสักหนึ่งคืนนะมันน่าจะเกิดผลนะครับ
อืมก็ตกไปได้มานั้นแหละ <laughs> เออมันเหนียวไง
เพราะ หัวใจไก่มันก็จะเหนียวหน่อยนะ เฮ้ย ว่างวะ
มา
เอาเศษหมูมาหน่อยดิ
เดี๋ยวใส่หมูมาให้
เผื่อเอามาผสมกับไอ้นี่ลองดูดิว่ามันจะโอเคไหม นะเดี๋ยวน้าหนวดลองเศษไก่เศษหมูนะมาคลุกเคล้ากับตัว
เดี๋ยวเศษไก่ก็ได้
อาหารกุ้งนะเผื่อมันจะเกิดประโยชน์นะครับ ลองดู กุ้งมันกินนะเว้ยให้กุ้งมันกินนะเว้ย เฮ้ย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 กุ้งกินกุ้งกิน กุ้งกินกุ้งกิน เฮ้ยตายว่ะ กำกามดีกำกามนี้เฮ้ยกุ้งกินจริง เฮ้ยเราได้กุ้งเว้ยเฮ้ยมีกุ้งนะ300 กิโลกรัมนี่ถือว่าไม่ใช่น้อยในบ่อนี้เว้ยเฮ้ยได้กุ้งเว้ยเอ้ยยังไง แต่ตัวนี้ไม่เอานะตัวนี้ปล่อยไปก่อนนะครับมันก็คือตกทดสอบดูนะครับโอ้ยมันกัดกำกามมันกัดปล่อยไปก่อนนะ นะครับ ไอ้กุ้งกินไอ้เหี้ยแม่งใช้ได้กุ้งมันกินเว้ยเอาได้ นะครับก็ถือว่าวันนี้มาทดสอบนะครับทดสอบว่า บ่อที่เราจะเปิดทำการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็แค่ทดสอบเฉยๆนะอย่าไปซีเรียสนะ อยากให้นะนักท่องเที่ยวทุกท่านเนี่ยมีความสุขด้วยกับการตกกุ้งนะว่ามาแล้วขอให้ได้กุ้งกลับไปนะครับ ถึงแม้ว่าถ้ามาแล้วไม่ได้กุ้งจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเรามีวิธีรองรับอยู่แล้วนะครับอยากให้ทุกคนได้มีความสุขกันนะ คือถ้าเป็นหัวใจไก่นะซอยเล็กๆนะครับมันอาจจะไม่ยุ่ยเท่านี้นะครับแล้วก็ผสมกับไฮเกรดนิดนึงถือว่าแจ่มเลยใช้ได้เลยนะครับ ฟาร์มตกกุ้งแห่งนี้นะครับเบื้องต้นเราจะเปิดรับนักท่องเที่ยววันละแค่5ท่านเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีการเปิดจองนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกว่าเสี่ยกุ๋ยเองเขาก็เป็นเกษตรกรทั่วๆไปนะครับอาจจะต้องใช้ชีวิตวิถีชีวิตของเกษตรกรด้วยนะครับไม่อยากให้ไป สูญเสียวิถีชีวิตของเขามากนะครับนะครับ วันนี้มา test บ่อให้นะน้าหนวดมา test บ่อให้นะครับก็ถือว่า ลองดูก่อนเป็นยังไงบ้าง โอ้สรุปง่ายๆนะมันละลายเร็วนะครับมันค่อนข้างละลายเร็วนะครับแต่ว่าวิธีการตกกุ้งของนั้นนะหลายๆท่านน่าจะ มีสูตรสำเร็จอีกมากมาย
อันเนี้ยผสม
นะ
กับอาหาร
เดี๋ยวตอนนี้ เสี่ยเขาเอาตัว
เนี่ยผสมกับอาหาร
เนื้อไก่ เนื้อไก่นะผสมกับอาหารนะครับเดี๋ยวเราลองดูซินะครับเอามาคลุกเคล้ากับ
เออแล้วก็เอาแต่เนื้อไก่อย่างเดียว
นะครับเนื้อไก่คลุกเคล้ากับอาหารก่อนนะครับดูให้มัน มีกลิ่นของเขาเรียกว่าอาหารกุ้งหรือไฮเกรดนะเข้าไปก่อนนะครับ คือ มาบ่อเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ ถึงแม้ตกไม่ได้เราก็ต้องให้นักท่องเที่ยวได้อะไรกลับไปแน่นอนนะครับเราถึงไม่อยากจะไปกักว่าเอ้ยมันต้องใช้ไอ้นู่นไอ้นี่ตกนะครับมีอะไรก็บอกกันตรงๆนะครับเนี่ยว่ามันต้องใช้ไอ้นู่นไอ้นี่ตกนะครับเพราะว่ามาอยากให้มีความสุขนะครับ คือไม่ได้คิดจะมาหาผลประโยชน์อะไรเพื่อให้มันร่ำรวยอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็เป็นหนทางหนึ่งที่เกษตรกรคนหนึ่งที่ทำอาชีพเลี้ยงกุ้งเนี่ยจะอยู่รอดได้สำหรับธุรกิจท่องเที่ยวที่จะมาตอบโจทย์ณปัจจุบันนะครับ โอเค เอาไว้รุ่นคราวนี้เราได้เนื้อไก่แล้วนะครับเนื้อไก่ที่ผสมไฮเกรดหรือว่าอาหารกุ้งนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ
เองก็ต้องแช่ก็คือนะให้มันมีกลิ่นเหมือนไออาหารกุ้งเนี่ย มันดึงอยู่ให้มันดึงไปเลย นั่นแหละ
ไปเว้ยมาเว้ย ไอ้
<laughs> ดีไง
เฮ้ยเอาได้เว้ยเฮ้ย
เออ
โอเคนะเฮ้ยเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราลองอีกครั้งหนึ่งนะก็คือว่าให้กุ้งมันลากไปก่อนนะครับแล้วป้าเหี้ยกุ้งกัด
เออ
<laughs> เป็นไง เดี๋ยวเราให้กุ้งมันลากไปก่อนนะแล้วก็อันนี้ปล่อยไปก่อนนะคือเราวันนี้เรามาทดสอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องลองกระตุกตอนที่มันลากไปเนาะให้มันลากไปก่อนนะครับเริ่มเข้าใจเทคนิคแล้ว
มันต้องใช้หัวใจไก่ก็ได้
อ่ะฉะนั้นเห็นไหมไม่ต้องใช้หัวใจไก่ก็ได้เสียบอกว่าเนื้อไก่ก็ได้แล้วเรามาหมักรวมกับตัวไฮเกรดนะครับอ่ะเดี๋ยวลองอีกทีนึง ครับเดี๋ยวลองอีกทีนึง
ไม่ต้องถึงให้เกรดออกมาซื้ออาหารของเสียได้
อ่ะเสียเขาบอกว่าเนี่ยมาเดี๋ยวมีอาหารขายห่อละเท่าไหร่20 25เล็กๆน้อยๆ 25 บาทซองเล็กๆเราก็ไปผสมได้แล้วนะครับ
25บาทเล็กๆเออ เออไม่ต้องไปเตรียมมา
ไม่ต้องเตรียมมาที่เนี่ยรับรอง ไก่ก็ไม่ต้องเอามาหรอกเดี๋ยวกูเตรียมให้แค่นั้นเอง <laughs> เอาลองดูอีกทีนึงนะครับ โอ้สนุกว่ะเฮ้ยมีความสุขว่ะอย่างนี้เมียน่าจะชอบ
กินอยู่
ไม่ลากละโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เป็นไงเฮ้ย รับรองว่าสนุกนะที่บ่อนี้นะครับความถี่เรามีเห็นแล้วนะครับว่า เนี่ยอย่างน้อยหย่อนไปมีกุ้งกินแน่นอนไม่ใช่ที่จะต้องไปนั่งรอเหมือนร้านหมูกระทะนะพูดตรงๆนะ
เออ ไม่ต้องรอ
อันนี้นหนวดรับประกันนะพูดตรงๆนะ
อย่ามันแดกแน่เลย
เนี่ยกุ้งไซส์นี้ประมาณเท่าไหร่เสียกี่ตัวโล
เนี่ยเหรอ น่าจะ30 35
30 35 30 35 ตัว1กิโลนะครับแต่ถามว่าความสุขมันอยู่ที่ว่าเฮ้ยมันกินบ่อยไหมแล้วเรามีความสุขกับมันไหมนะครับนี่เลย
ตัวเมียเป็นตัวเมีย
ก็ถือว่าดีนะสนุกดีนะ ใครที่ไม่เคยตกกุ้งนะลองเปิดโอ้ยเฮ้ยมันกุ้งกัด เอาปล่อยไปก่อนเอ้ยเดี๋ยว ไป
บอกมือใหม่ก็ตกได้สบาย
อ่ะ ใช่นะครับเนี่ยเสียงบอกเลยว่า
ไม่ต้องใช้ประสบการณ์เลย
มือใหม่มือเก๋านะมาเนี่ยสบายมากนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะรีบแจ้งราคาเพราะตอนนี้เรากำลังทดสอบคำนวณอยู่ว่าเฮ้ย จุดไหนที่มันจะคุ้มทุนกับลูกค้ามากที่สุดนะครับมาแล้วก็แบบว่ามีความสุขด้วยแล้วก็ได้เสพบรรยากาศธรรมชาตินะครับยามเย็นๆหรือช่วงเช้าหรือช่วงเที่ยงอยากจะมาแล้วก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เลือกนะครับ เดี๋ยวลองอีกอันหนึ่ง เนี่ยแล้วคันเดียวอ่ะนั่งไปโอ้สนุก
อืม สามทีได้ตวงสามทีได้ตวง <laughs> ตกสามทีอ่ะ
สนุกนะ
นะฮะ อีกหน่อยดิ
ฮะ หน่อยเหรอ
ไม่ใช่ว่าวางอีกหน่อยนึงให้มันดึงไปอีกหน่อยนึงเหมือนเมื่อกี้อ่ะ
เอาเหรอเอานี่แหละนี่แหละนะครับ ที่นหนวดขาดไปก็เรื่องประสบการณ์นี่แหละนะครับ ฉะนั้นเมื่อกี้เราทดลองดูแล้วนะว่า เนื้อไก่ก็ใช้ได้นะครับจริงๆแล้วก็
ไม่ต้องไว้ใจไก่หรอก
ใช่ไม่ต้องหัวใจไก่
แค่ผสมอาหาร
ใช่ คือมาบ่อนี้นะไม่ต้องเอาอะไรมาดีกว่า
ไปหน่อย
ส่วนเหยื่อเนี่ยเดี๋ยวมาเอาที่นี่นะครับ ที่เหลือคุณมาเอาความสุขที่นี่ได้เลยนะครับที่นี่เรามีความสุขให้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่โล่งกว้างนะครับ มาเสพธรรมชาติกันนะครับมาเอาความสุขกันที่นี่ดีกว่า
จริงไม่ต้องหุ้มกันนะแค่ทาทามันก็ได้แล้ว <laughs> ไม่มีกลิ่นอยู่ มีกลิ่นปลาอยู่
แค่นี้ก็ได้แล้วเนาะ
เออ
นี่สนุกอะ นี่นั่งกินเบียร์หมดเป็น
<laughs> ที่ไปตกปลาอีก
หายนั่งกินเบียร์หมดเป็นลังนะอย่างเงี้ย
<laughs> ดีไปตกปลาปลาอะไรจะตอด
นี่เพิ่งเคยตกกุ้งนี่นหนวดเพิ่งเคยตกกุ้งครั้งแรกนะ เอาครั้งแรกในชีวิต
น่ะดึงอีกอ่ะ
เอายัง
นั่นน่ะอย่าเพิ่งงี้
เหรอ
เออเอา
มันไปแล้วมาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยได้กุ้งอีกแล้ว เฮ้ย
ให้มันลากลากลากหน่อย
ไอชิบหาย3 ทีได้ตวง3 ทีได้ตวงเฮ้ย จะขายราคาเท่าไหร่วะ
ก็คนตกเป็นนาทีเดียวก็ได้ตัวแล้ว
เอาแล้วกูตายแล้วเสียกูลำบากใจแล้วแม่งกูจะขายราคาเท่าไหร่เนี่ยกันเนี่ยแม่ง คือต้องบอกตรงๆกุ้งมันหนามากนะเราไม่ใช่ว่าเราเปิดบ่อกุ้งแล้วไม่มีกุ้งนะเนี่ยเราตก มันไม่ใช่กุ้งตัวเดิมด้วยนะเนี่ยคนละชื่อกันเมื่อกี้ตั้งชื่อคนละตัว <laughs> นะอันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริงนะคือใครที่มาเนี่ยรับรองได้เลย
เอา แก้เอาอาหารแค่ปาดให้มันผิวแค่นั้นพอไม่ต้องผสม
นี่ อันนี้คือไก่นะเนี่ย
ปาดแค่ผิว
แค่นี้เราก็แตะไว้แค่นั้นเองนะครับอันนี้คือเทคนิคนะ
พอกินมันก็ติดเนื้อไก่แล้ว
ถ้าเราจะมาใช้บริการที่บ่อตกกุ้งที่นี่นะครับนะครับเนี่ยแค่นี้เองนะ บางทีเราใจร้อนก็ลากไปมันเราไม่รู้หรอก เนี่ยกินละกินละกินละไม่รู้กินหรือเปล่านะนี่ถ้าเขาตกมาก็เผื่อได้นะเนี่ย เอาได้ด้วยดูดิ
อ้าวหลุด <laughs>
เกือบได้แน่ มาเห็นไหมเห็นไหม ไม่ใช่ธรรมดานะเว้ย ฉะนั้นที่นี่นะบอกได้เลยนะครับ รับรองมีความสุขกว่าร้านหมูกระทะ พูดได้เลย ไม่ได้ว่าไปปามาสเขาหรอกนะ คือเราไม่มีหมูกระทะกินแต่ที่เนี่ย คุณมีธรรมชาตินะครับคุณมีธรรมชาติคุณมาเสพความเป็นธรรมชาติของเกษตรกรนะครับแล้วก็มาตกกุ้งตกอะไรนะครับห้องน้ำก็มีให้เข้านะครับ อยากมาทำกับข้าวก็บอกเสี่ยเขาเดี๋ยวเสี่ยเขาให้ยืมครัว
ตกปลาก็ฟรี
ตกปลาฟรีด้วยนี่ข้างหลอดนี่ตกปลาฟรีด้วยนะ
ข้างๆ
เนี่ยมีเก้าอี้มาตรงอย่างนั้นหนวดนะโอ้สบายเลยแม่งโคตรแจ๋วอะชิลมากเลยนะ แล้วก็น้ำจับเลี้ยงที่นี่ก็มีให้บริการด้วยเนี่ยไปละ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 
ตกกุ้งอ่ะปลาติดเดียว
ไป โอ้แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ไหนส่งเบียร์มาหน่อยดิ
แค่ได้ มันกินอยู่เรื่อยอย่างเงี้ยมันก็เพลินดิ
ใช่เนี่ยเนี่ยส่งเบียร์ด้วยอย่างเงี้ย
ปล่อยมันหลับก่อน มันไปฝังหนวดฝังอะไรมันยากกันนะเบ็ดอ่ะ
เฮ้ยมันลากเอายังอ่ะ
กันน่ะมันก็สาวได้แล้วพอหย่อนไปมันก็กินแล้ว น่ะ น่ะ
โอ้ย
เนี่ยค่อยๆเนี่ย
เฮ้ยเรารู้วิธีแล้วเนาะแล้วเสียนะ
ค่อยๆอ่ะ
นี่แล้วนันหนวดจะบอกนะเห็นไหมเห็นอะไรมันไหม มีไข่นะเว้ยบางตัวเนี่ยหัวแบบหัวไข่ด้วยนะหัวแบบเขาเรียกอะไร
ไอ
หัวอะไรนะ
หัวแก้ว
หัวแก้วหัวแก้ว
อร่อย
เอาละเดี๋ยวต่อไปนี้นะไม้ต่อไม้เดี๋ยวลองดูนะหนวดนะว่านะหนวดทำได้เปล่านะครับสำหรับ
ตกหัวเมื่อกี้
ฟาร์มเสี่ยกุ๋ยแปดริ้ว
ค่อยๆขึ้นมา
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ค่อยๆสาวเข้ามาดิ
เฮ้ยตึง
ค่อยๆสาวเว้ย้
โอ ยไม่ได้
ไม่ต้องค่อยๆสาวเข้ามาเข้ามาเข้ามา
นี่ยกเบาเลยน่ะ สาวใช่ไหมสาวขึ้นหรือว่ายกขึ้น
สาวดิสาวมาก่อนเรื่อยๆสาวเรื่อยๆอ่ะ ให้มันมาใกล้ๆแล้วเราค่อยชูขึ้นมา
แต่การจุ่มเหมือนเมื่อกี้คือลงน้ำมันก็มีกลิ่นไง
มีกินอยู่
อาจจะละลายหน่อยอะไรหน่อยเงี้ยนะ
ลงมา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 ลงค่อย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 เออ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 
ไอ้ใต้ตรง สุดยอดเฮ้ยมีความสุขว่ะเฮ้ยที่นี่ถือว่ามีความสุขนะครับเอากำหักเลยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราปล่อยมันไปนะครับเราไม่ได้เอากลับบ้าน ก็ถือว่ามีความบ้าเหี้ยกันมา ไอ้สัตว์ นี่นะครับก็เป็นกุ้งนะจากฟาร์มนะครับเฮ้ยวิธีเมื่อกี้ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวลองใหม่ลองจริงนะก็เนี่ยได้กุ้งจริงด้วยนะครับ ส่วนนานาท่านไหนที่มีเทคนิคการจับกุ้งหรือว่าการตกกุ้งยังไงเนี่ยเอามาใช้ที่นี่ได้เลยแต่ว่าพูดได้เลยว่าเหยื่อไม่ต้องเอามานะครับมาเอาที่นี่ มาที่นี่มาเอาความสุขอย่างเดียวนะครับมาเอาความสุขความสนุกกับสำหรับการตกกุ้งการพักผ่อนนะครับมาที่นี่ได้เลยนะครับ ชี้หมดเยอะ ของแท้ของแท้ กี่เมตรนะ
ประมาณ 4-5 เมตรนะ มาใกล้ไปหน่อย <laughs>
ในนี้มันจะมีไซส์ประมาณเท่าไหร่ครับเสี่ย
มันก็มีไซส์ประมาณ15ตัวโล10ตัวโลก็มี
เสี่ยเขาบอกว่าประมาณ15ตัว1กิโลนะครับแล้วก็10ตัว1กิโลมันก็มีแต่มันจะคละไซส์กันนะครับไม่ใช่ว่ามีไซส์เดียวกันเหมือนตามร้านหมูกระทะทั่วไป
เออ เพราะเราไม่ได้ซื้อเข้ามาอันนี้เราเลี้ยงตั้งแต่เล็ก
ใช่ อันนี้มันเป็นการเลี้ยง จิโอ้ย โอ้ยกูรำคาญมึงจริง <laughs> มันคือฟาร์มเลี้ยงกุ้งจริงๆนะครับฉะนั้นการเติบโตของกุ้งมันจะเป็นการเติบโตแบบธรรมชาตินะครับมันก็จะมีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กคละเคล้ากันไป เนี่ยมันลากไปนั่นน่ะ นี่มาแล้วเยอะ
เออ อยู่ไหมอยู่ไหมดิ
ท้อสบายเด้ เด้ <laughs> เสร็จโกเสร็จโจรนะครับนี่โธ่เนี่ยแล้วก็ อีกบริการหนึ่งนะครับ กุ้งที่เราตกได้เนี่ยไม่ว่าจะเล็กจะน้อยนะครับถ้าเราอยากจะย่างกินเลยเนี่ยเราก็เดี๋ยว เสี่ยเขาจะหาเตาอั้งโล่มาให้นะครับพร้อม อุปกรณ์การย่างนะครับ เราจะมีให้บริการจะย่างกินตรงนี้เลยก็ได้นะครับ นะครับลองดู
บอกใครอยากกินจิ้มซีฟู้ดตำเองเป็นพริกมีพร้อม
กูมี
มีสวน
ครัวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวได้จวง
มีครัวให้มีสวนมีพริกมีปลูกอยู่
เดี๋ยวได้จวงก่อน
มะนาวก็ปลูก
โน่นไปทางนู้นมั่ง วางไป ปั๊บโอ้ยมึงมาตามวิถีมึงแล้วกัน
ลากไปหน่อยก็ได้มั้ง
ดึง
เดี๋ยวว่าละปล่อย
เฮ้ยไม่มีทักษะการตกกุ้งด้วยเราเนี่ยทักษะการตกกุ้งมันน้อยด้วยนะครับ เรียบร้อยเป็นไงวัยรุ่น โอ้ มาอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้มุมกล้องสวยไหมมุมกล้องสวยไหมแสงเข้าพอดีเลยนะครับ ก็นี่แหละครับเป็นผลผลิตของ ฟาร์มเสี่ยกุ๋ยเขานะครับตัวอาจจะเล็กไปหน่อยนะครับก็มันอาจจะเป็นอยู่ในช่วง30ตัว1กิโล หรือ15ตัว1กิโลมันก็ขึ้นอยู่กับไซส์ที่มันคละๆกันนะครับ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วพอได้ไหมพอได้ไหม
เข้าใจยัง
นี่นะพุทราจีนนะครับ ถามว่าผลผลิตจากที่นี่เหรอไม่ใช่ครับจากตลาด
มาแล้วมั้ง
<laughs>
ไปแล้ววะ ใช่ใช่ เดี๋ยวเข้ามาเลย
ไม่มีอะไรทำไงมาเร็วจัง
ได้ เลี้ยงอยู่บ้านนี่แหละเลี้ยงกุ้งกัน นี่ก็ชอบตกปลาตกกุ้ง ก็รุ่นเดียวกับไอ้ต้นแหละ ชอบตกปลาตกกุ้ง แม่มันตกปอยแม่พันธุ์อ่ะ
แกรู้ละแกรู้ละแกรู้ละ
เฮ้ยมาน่ะเกี้ยเนื้อ
แกรู้ละรู้เทคนิคละ
รู้ยัง
อีกหนึ่งตัว นะครับพุทราจีนอยู่ในปาก เฮ้ยเริ่มง่ายเริ่มง่าย ใครมาที่นี่นะครับมาสอบถามน้าหนวดได้นะครับว่าวิธีการตกเป็นยังไงนะครับเหยื่อไม่ต้องเตรียมมานะ เดี๋ยวที่นี่เตรียมให้หมดเลยยังไงทุกคนมาเนี่ยต้องได้กุ้งกลับแน่นอนนะ โอเคเราพอได้เราพอได้นะ ปล่อยมัน ดึงไปช่างมัน ไป ย้ายดีกว่าเรา โอเควัยรุ่นเดี๋ยวเราย้ายมุมกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะไปทดสอบอีกมุมด้านหนึ่งของบ่อว่าการกินของกุ้งเหมือนกันไหมนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวหลายๆท่านมาแล้วไม่ผิดหวังกับ บรรยากาศหรือว่าสิ่งที่คาดหวังนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันอีกมุมหนึ่งนะครับมุมด้านทิศตะวันตกนะครับไปลุย โอเควัยรุ่น เดี๋ยวเรามาทดสอบมุมบ่อด้านทิศตะวันตกอีกนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้แบตโทรศัพท์น้าหนวดอาจจะเหลือน้อยหน่อยนะครับมุมนี้อาจจะได้น้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามสรุปให้ FC ทุกท่านได้ชมกันนะครับว่ามาที่นี่จะได้อะไรบ้างนะครับยังไงก็ เสพความสุขกันเนาะแล้วก็บรรยากาศที่น้าหนวดถ่ายทอดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับที่นี่ก็คือ บ้านของพี่ชายน้าหนวดแท้ๆเลยนะครับยังไง FC ท่านไหนที่รักกันก็ มาอุดหนุนกันหน่อยนะครับ เอามันยากเอามันยากนะครับ ยังไงอาจจะใช้ทักษะกันนิดนึงนะครับ มาแล้ว <laughs> เป็นยังไง ผลงานนั้นหนวดนะครับนะ นี่คือผลงานจากบ่อเสี่ยกุ๋ยนะครับเร็วๆนี้จะเปิดบ่อนะครับ แล้วยังไงอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ FC ทั้งหลายนะครับนี่ก็เป็นกุ้งจากเกษตรกร แท้ๆนะครับที่ไม่ได้ผ่านกรรมวิธีอะไรนะเราอยากสนับสนุนเกษตรกรเพื่อให้มีรายได้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวมาทดแทนในช่วงยุคโควิดนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยอยู่รอดได้โดยที่ไม่มีปัญหาในชีวิตนะครับช่วยหนุนกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาตกกุ้งกันนะครับกับน้าหนวดนะครับ ขอบคุณครับ โอเควัยรุ่น นั่นก็เป็นการทดสอบบ่อนะครับเทสบ่อนะครับที่น้าหนวดมาทดสอบกับเสี่ยกุ๋ยนะครับก็ถือว่าเป็น ผลการทดสอบที่สนุกนะครับสำหรับน้าหนวดเองเนี่ยเพิ่งเคยตกกุ้งครั้งแรกนะครับที่บ่อแห่งนี้เลยนะครับถามว่าเคยตกกุ้งธรรมชาติมาก่อนไหมไม่เคยนะครับที่นี่ครั้งแรกเลยแล้วก็รู้สึกมีความสนุกที่เราได้กุ้งได้อะไรด้วยนะครับรับประกันได้ที่เนี่ยมีกุ้งแน่นอนนะครับตาม ขอบบ่อทั้งหมดเนี่ยนะมีกุ้งหมดเลยนะครับเพราะว่าการให้อาหารกุ้งที่เนี่ยเราจะให้รอบๆบ่อเลยนะครับรอบๆแบบนี้ไม่ต้องเหวี่ยงไปไกลนะใกล้ๆแค่นี้ได้กุ้งอยู่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงจะมีการตกผลึกเรื่องของราคาน้าหนวดจะรีบทำคลิปนะครับเพื่อสรุปราคาเพื่อแจ้งให้ FC ทุกท่านได้ทราบนะครับมาพักผ่อนกันนะมาเที่ยวสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติของจังหวัดฉะเชิงเทรากันนะครับที่ นี่นะครับฟาร์มเสี่ยกุ๋ยนะครับแล้วพบกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทราบว่าน้าหนวดจะอัปเดตเปิดบ่อเมื่อไหร่นะครับแล้วพบกันเร็วๆนี้นะครับสวัสดีวัยรุ่นสวัสดีครับ